หากใครกล้าหือกับเจ้าพ่ออยากให้เจ้าพ่อจัดการให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับแล้วฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าพ่อไว้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับเชื่อ หากใครเจอของเล่นอะไรอยากให้เจ้าพ่อเล่นให้ดูก่อนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับแล้วฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าพ่อไว้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ Cheers เชียร์แล้ว หากใครเจอสินค้าอะไรและยังไม่แน่ใจอยากให้เจ้าพ่อรีวิวให้ดูก่อนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับและฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าพ่อไว้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ Cheers หากใครเจอสินค้าอะไรแล้วยังไม่แน่ใจอยากให้เจ้าพ่อรีวิวให้ดูก่อนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับแล้วฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าพ่อไว้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ Cheers.